ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการประเมินคู่แข่งของสินค้านะครับ ซึ่งถ้าทุกคนทำตามวิธีการหาสินค้าที่ผมสอนนะครับ คุณก็จะเจอสินค้าที่แทบจะไม่มีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็จะใช้วิธีการที่แตกต่างจากคนไทยส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เมื่อคุณหาไอเดียสินค้ามาได้ เราก็ควรมีการประเมินคู่แข่งให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเรานะครับไม่สามารถคิดอะไรไปเองก็ได้นะครับ เราต้องตรวจสอบนะครับและประเมินให้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าสินค้าของเรานั้นมีคู่แข่งอยู่มากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่าหากสินค้าของคุณนะครับมีคู่แข่งอยู่มากมายในประเทศไทยนะครับ คุณก็จะทำการขายสินค้าตัวนี้ได้อย่างยากลำบากถูกไหมครับ ค่าโฆษณาของคุณนะครับก็จะมีราคาสูงเกิดการตัดราคานะครับ แล้วก็ปัญหาอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าไอเดียสินค้าของคุณเนี่ยที่หามานะครับจะดีขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราประเมินแล้วนะครับแล้วสินค้าเนี่ยมีคู่แข่งอยู่สูงจริงนะครับในประเทศไทย เราก็จะทำการตัดออกนะครับ เราก็จะไม่ขายสินค้าตัวนั้นนะครับ อย่ามีอารมณ์ผูกติดกับสินค้าที่คุณเลือกมาได้นะครับ ถ้าประเมินดูแล้วนะครับ พบว่ามีคู่แข่งเยอะ คุณต้องตัดทิ้งนะครับ ตามหลักความถูกต้องนะครับผม สมมุตินะครับว่าใน Google Sheet ตัวนี้เนี่ยผมหาสินค้ามาได้ หก ตัวถูกไหมครับ ซึ่งหลังจากที่ผมประเมินสินค้าดูทีละตัวแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดนะครับ ผมก็มาพบว่าสินค้า สี่ ตัวที่ผมหามาเนี่ยมีคู่แข่งอยู่สูงมากนะครับ มีคนขายอยู่ในไทยเนี่ยหลายต่อหลายสิบคนนะครับ ผมก็จะไม่เสียเวลานะครับที่จะขายสินค้า สี่ ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการมาร์กเป็นรูปสีแดงอันนี้ไว้นะครับ ว่าสินค้าเนี่ยขายไม่ได้นะครับ หรือคุณนะครับก็สามารถกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด delete นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยสินค้าก็จะหายไปแล้วนะครับ คุณก็จะเหลือแค่รายการสินค้านะครับที่ถูกประเมินมาแล้ว ว่าไม่มีคู่แข่งอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเมื่อทุกคนนะครับกดคลิกที่ลิงก์ด้านใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการเช็คคู่แข่งอย่างง่ายให้ทุกคนนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยคิดชื่อเรียกสินค้าในภาษาไทยนะครับ ตามความคิดของคุณขึ้นมานะครับ อย่างเช่นสินค้าตัวนี้นะครับ ถ้าผมเห็นแล้วเนี่ย ผมก็จะเรียกว่าเครื่องนวดหัวนะครับ ผมก็จะคิดตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ หรือสินค้าตัวนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นแล้วเนี่ย ก็จะเรียกว่าแผ่นดัดหลังถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สินค้าทุกคนเนี่ยก็ต้องแตกต่างกับผมอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยคิดชื่อสินค้านะครับที่ง่ายที่สุดนะครับ คุณอาจจะลองคิดนะครับว่าถ้าคุณจำเป็นต้องขายสินค้าตัวนี้จริงๆนะครับ คุณจะเรียกชื่อสินค้าตัวนี้ว่าอะไร หลังจากที่คิดชื่อสินค้าได้แล้วนะครับ ให้คุณนำชื่อสินค้านั้นมาค้นหาใน Facebook Search หรือค้นหาผ่าน TikTok Search นะครับ เพื่อดูว่ามีคู่แข่งอยู่มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณขายบนแพลตฟอร์มไหนนะครับ ถ้าขายบน Facebook ก็ให้ไปที่ Facebook Search นะครับ ถ้าขายบน TikTok เนี่ยก็ไปที่ TikTok Search นะครับ ซึ่งหลังจากที่ค้นหาแล้วนะครับ ถ้าพบว่ามีคู่แข่งเนี่ยมากกว่า สิบ เจ้านะครับที่ยังขายอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับหลีกเลี่ยงการขายสินค้าตัวนั้นนะครับ ให้ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ให้หาไอเดียสินค้าตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Facebook นะครับ ถ้าทุกคนนะครับมาทางด้านซ้ายบนเนี่ยทุกคนก็จะสามารถค้นหาได้นะครับ ก็ให้ทุกคนใส่ชื่อสินค้าของตัวเองเข้าไปแล้วกด Enter นะครับ ทีนี้ Facebook นะครับก็จะดึงข้อมูลของโพสต์นะครับที่มีคำว่าแผ่นดัดหลังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยผมก็ได้เห็นหนึ่งโพสต์แล้วนะครับที่ขายสินค้าเป็นแผ่นดัดหลังถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโพสต์รีวิวสินค้านะครับ แล้วก็แนบลิงก์เนี่ยไปที่ Shopee นะครับ ทุกคนก็สามารถลองกดคลิกเข้ามาดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ร้านค้าร้านนี้เนี่ยก็ขายเป็นแผ่นดัดหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขายอยู่ที่ราคา หกสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ทำยอดขายเนี่ยไปได้เกือบ สามหมื่น ออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากการที่ผมเห็นข้อมูลเพียงเท่านี้เนี่ยก็ทำให้ผมรู้แล้วนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ควรขายสินค้าตัวนี้แล้วถูกไหมครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายหมื่นคนนะครับที่ได้ทำการสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ แล้วสมมุตินะครับว่าถ้าผมยิงโฆษณาไปบน Facebook หรือบน TikTok นะครับลูกค้านะครับก็อาจจะมาเจอสินค้าของผมเนี่ยอยู่ใน Shopee นะครับแถมยังขายในราคาที่ถูกมากๆด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็อาจจะมาเลือกซื้อในร้านค้าร้านนี้แทนถูกไหมครับ ถ้ากลับมาที่ Facebook Search ตรงนี้นะครับทุกคนยังสามารถมากดคลิกตรงคำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับทีนี้เราก็จะได้เห็นวิดีโอโพสต์โฆษณานะครับของร้านค้าอื่นนะครับที่ขายสินค้าตัวเดียวกับพวกเรานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยผมก็เห็นหนึ่งโพสต์แล้วนะครับ อันนี้อีกหนึ่งโพสต์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยก็อีกหนึ่งโพสต์นะครับ แล้วก็มีอยู่อีกหลายต่อหลายคนเลยนะครับที่ขายสินค้าตัวเดียวกับเราบน Facebook นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ คุณก็ได้รู้แล้วนะฮะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยพวกเราต้องหลีกเลี่ยง อย่าเสียเวลาที่จะขายสินค้าตัวนี้เลยนะครับ แต่กลับกันนะครับ สมมุติว่าหลังจากที่ทุกคนเช็คดูแล้วนะครับ แล้วก็พบว่ามีคู่แข่งอยู่ไม่กี่เจ้าใช่ไหมครับ อาจจะประมาณ สามถึงสี่ เจ้านะครับ คุณก็จะต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยยิงโฆษณาเป็นยังไงนะครับ แล้วขายดีหรือไม่ถูกไหมครับ การตรวจสอบนะครับก็คือการเช็คยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่ามีมากน้อยขนาดไหนถูกไหมครับ ถ้าในโพสต์โฆษณานะครับมียอดไลค์ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ อย่างนี้คุณก็ไม่ต้องกังวลถูกไหมครับ แต่ถ้าในโพสต์นะครับมียอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยหลายหมื่นคนนะครับ หรือคนชมคลิปวิดีโอนะครับหลายแสนคนเนี่ยก็เท่ากับว่าร้านค้าร้านนั้นนะครับก็สร้างยอดขายได้ดีพอสมควรนะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่าให้หาไอเดียสินค้าตัวใหม่เข้ามาแทนดีกว่านะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ คุณก็ยังสามารถทำการเช็คนะครับ ได้โดยการไปที่ Facebook Ad Library ถูกไหมครับ แล้วก็ค้นหาชื่อสินค้าของคุณในภาษาไทยนะครับ เพื่อดูว่ามีคู่แข่งนะครับทำการโฆษณาอยู่ไหมนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ Facebook Ad Library นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็เลือก All Ads นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าของคุณเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผมพิมพ์ keyword เข้าไปเนี่ย ผมก็เจอชื่อเพจหลายเพจนะฮะที่ขายสินค้าเป็นแผ่นดัดหลังถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแค่ตรงนี้นะครับก็ทำให้ผมดูแล้วว่ามีคู่แข่งอยู่หลายต่อหลายคนเลยนะครับ หรือทุกคนนะครับก็สามารถมากดคลิกที่ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เห็นโฆษณานะครับที่ขายสินค้าตัวนี้อยู่เลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากการเช็คทุกวิธีถูกไหมครับ เราลองหาโพสต์บน Facebook นะครับก็มีคนโพสต์ขายหลายต่อหลายคน แล้วก็มีคนยิงโฆษณาเนี่ยอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพจคู่แข่งเนี่ยก็มีอยู่หลายต่อหลายคน ใน Shopee นะครับก็มีผู้ขายอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ขายในราคาที่ถูกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในทุกๆองค์ประกอบเลยนะครับบ่งบอกว่าผมนะครับไม่ควรขายสินค้าตัวนี้ ซึ่งทุกคนนะครับก็สามารถเริ่มต้นประเมินสินค้าตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าทุกคนประเมินดูแล้วสินค้าตัวไหนนะครับคู่แข่งสูงนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการ mark เป็นสีแดงไว้นะครับหรือก็สามารถกดคลิกขวานะครับแล้วก็ลบรายการสินค้าตัวนั้นออกไปได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยหาไอเดียสินค้าตัวใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ทำการประเมินถูกไหมครับทำแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะเจอสินค้านะครับที่แทบจะไม่มีคู่แข่งนะครับหรืออาจจะมีคู่แข่งเนี่ยแต่ว่าน้อยมากๆนะครับอาจจะประมาณ สามถึงสี่ เจ้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับซึ่งเมื่อคุณหาสินค้าตัวนั้นเจอแล้วนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นนะครับที่จะตั้งราคาแล้วก็ตั้งชื่อให้กับสินค้ากันนะครับ